พามาดูที่พักค่ะทุกคนเป็นแนวเหมือนแบบมาบ้านพักตากอากาศนะคะทุกคนเป็นสไตล์แบบบ้านหลังเล็กๆมินิมอลค่ะมีทั้งหมดสามหลังนะคะที่นี่นะคะชื่อว่า MemoryCool ค่ะอยู่ที่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะด้วยความที่มันเป็นบ้านแค่สามหลังเนี่ยทุกคนมันเงียบสงบมากๆแล้วโซนนี้ก็คือแบบเงียบจริงๆทุกคนแล้วก็ใครจะมาที่นี่นะคะเขาก็มีอุปกรณ์ปิ้งย่างให้ด้วยสามารถมาแบบทำอะไรกินกันได้นะคะแล้วก็มีอ่างล้างจานนะคะในห้องพักก็คือเตียงห้าฟุตมีเครื่องปิ้งขนมปังกระติกนะคะไว้ใส่น้ำแข็งกาน้ำร้อนนะคะแล้วก็ขนมทานเล่นจุกจิกนะคะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคนวันที่นุ่นเข้าพักนะคะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงกับวันเสาร์ค่ะแล้วเขาก็จะมีไอศครีมโฮมเมดให้เรากินด้วยนะคะทุกคนนุ่นไปกินสองรอบไอศครีมเขาอร่อยมากทุกคนแล้วก็มีกาแฟสดด้วยนะคะถ้าเกิดใครกำลังมองหาที่พักแถวแถวชะอำแบบเงียบสงบนะคะแล้วอยากมาทำอาหารกินกันนิดๆหน่อยๆนะคะก็มาปิ้งย่างที่นี่ได้เลยนะคะทุกคน work มากค่ะ